สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามฟากไปนะคะ ฝั่งที่พัดยืนอยู่นี่ก็คือฝั่งมหาชัย ตรงที่นิ้วชี้ก็คือเรานั่งเรือไปจะเป็นฝั่งท่าฉลอมนะคะ นั่งเรือข้ามฟากมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมวิวกลางปากอ่าวนะคะ เนี่ยค่ะ นั่งเรือมาแล้วออกเรือมาแล้ว เรือที่สวนมาก็คือมาจากฝั่งท่าฉลอมนะคะ จะมาขึ้นท่าที่มหาชัยค่ะ มาแล้วถึงท่าฉลอมแล้วนะคะ ถึงท่าฉลอมแล้ว นั่งเรือมาข้ามฟากมา3 บาทนะคะท่าฉลอมแล้วก็นั่งวินมานี่ค่ะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา 20 บาท ก็มาขึ้นอีกตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นั่งเรือมาตรงนี้เป็นท่าเรือจะไปวัดโกกากนะคะ ช่วงนี้น้ำลดนะคะ เนี่ยค่ะ พัดจะข้ามเรือตรงนี้นะคะ ตรงนั้นก็คือวัดโกกากนะคะ เข้ามาแล้วซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มาต่อยอดกฐินนะคะ ตรงนี้ค่ะที่สาวๆสวยๆยืนให้คำแนะนำอยู่ มาต่อยอดกฐินนะคะ เสร็จแล้วก็จะเข้าไปกราบหลวงปู่นะคะ ในอุโบสถ หลวงปู่ พระพุทธรูปใส่แว่นที่เดียวที่สมุทรสาครนะคะ กราบหลวงปู่แล้วไปดูบรรยากาศโรงทานกันนะคะ เนี่ยค่ะโรงทานเยอะมาก คนก็เยอะโรงทานก็เยอะนะคะ เนี่ยค่ะดูบรรยากาศโรงทานนะคะ ร้อนก็ร้อนค่ะ คนก็เยอะ โรงทานก็เยอะ ค่ะ วันนี้เราปิดคลิปกันตรงที่โรงทานนี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ